ผมนายอดุลปัญญา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่แจ่ม ความภาคภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในกศน. คือการได้สนองโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทรงงาน ความประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่ในกศน. ก็คือ การได้ร่วมมือกับบุคลากรในระดับต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอทุกอำเภอ ซึ่งบุคลากรของเรามีความรัก มีความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีการช่วยเหลือกัน ทำให้การจัดการศึกษานอกโรงเรียนของเราสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี